สวัสดีค่ะ รายการหวานหมูบายหมูหวานวันนี้นะคะ หมูหวานพามาพบกับนักแสดงในเรื่องพี่มากพระโขนงนะคะ จะมาพูดมาคุยแล้วก็ไปเข้าครัวตามฟอร์มค่ะ ส่วนจะเป็นใครนั้นนะคะ ขอเชิญติดตามหมูหวานมาทางนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะ หมูหวานก็ขึ้นมาอยู่บนฟ้านะคะ กับคนที่ชื่อฟ้านะคะ ที่ห้องอาหาร TAIHEI โรงแรมบันยันทรี ชั้น 53 และก็ 54 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะอยู่บนฟ้าแล้วสบายไหมคะ
สบายดีค่ะ เย็นสบายมากค่ะ
อันนี้ก็เป็นผู้จัดการของห้องอาหาร
ใช่ค่ะ
TAIHEI
ใช่ค่ะ
นะคะ ซึ่งเป็นห้องอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ
ฟังดูแล้ว TAIHEI ก็ชื่อดีเหมือนกันนะคะ คือคนไทยเฮอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วความหมายก็คือสันติภาพสงบสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาคนไทยมาก็เอ๊ะมันแปลว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คนต่างชาติหรือญี่ปุ่นเขาก็จะทราบความหมายอะค่ะเป็นความหมายที่ดีค่ะ
อืม อือฮึ อืม
แต่ว่าเราก็ไม่สงบสุขนะคะ
อืม
แขกเราค่อนข้างเยอะ
<laughs> เหรอคะไม่สงบสุขเอาซะเลยนะคะ
<laughs> ไม่ ค่ะวุ่นวายแขกเยอะ
แต่ว่าความสงบสุขเนี่ยไปตกอยู่กับแขกนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในห้องครัวนี่รบกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าห้องอาหารที่นี่เนี่ยก็เปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
7 ปีแล้วค่ะ จะครบ 8 ปีแล้วค่ะ ปีนี้ก็ครบปีที่
อืม
8 วันที่ 24 พฤศจิกาค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าอยู่คู่กับโรงแรมนี่มาเลย
มานานค่ะ
อือฮึแล้วห้องอาหารที่นี่เนี่ยมีอะไรเด็ดๆหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ครัวเย็นครัวร้อน
ค่ะ
อะไรซูชิซาซิมิเทปันยากิ วันนี้เนี่ยคุณฟ้าอยากจะนำเสนออะไรคะ
ก็อยากจะนำเสนอเป็นปลาดิบของเรานะคะ ปลาดิบของเราเนี่ยจะสดนะคะ
อือฮึ
เชฟเนี่ยค่อนข้างเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีนะคะ และบางครั้งเนี่ยเชฟก็จะไปตลาดเองด้วย
ค่ะ
ไปเลือกไม่ใช่เฉพาะแต่ว่ามาจากญี่ปุ่นอย่างเดียว
อืม ค่ะ
นะคะ บางทีเชฟก็จะออกไปที่เป็นตลาดท้องถิ่น ตลาดปลาสะพานปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปดูแล้วก็นำมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในของเราด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเชฟที่ว่านี้ก็คือเชฟชาวญี่ปุ่น
ใช่ค่ะเชฟชื่อเชฟมาซัมโอกาโมโตะมาซามิค่ะมาจากฮอกไกโดค่ะ
โอ
สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลย
้ อ
อืยู่กับเราครบ2
ม
ปีแล้ว
อื
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปลาสดไม่สดตายไปแล้วกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เชฟจะรู้หมดใช่ไหมคะ
ทราบค่ะเพราะ
<laughs>
เชฟจะเก่งเรื่องพวกปลามากค่ะ
อ่าฮะแล้วก็จานนี้เนี่ยก็เมื่อกี้ก็เป็นฝีมือของเชฟด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะในจานนี้ส่วนมากก็จะเป็น
เป็นปลานอกทั้งหมดนะคะอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นปลา
ปลาชนิดไหนบ้าง
โอโทโร่นะคะเป็นส่วนท้องปลาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือโอโทโร่เนี่ยเป็นส่วนท้องที่ดีที่สุดของปลาของทูน่านะคะเพราะว่า
อือฮึ
ช่วงตรงนี้มันจะมีค่อนข้างน้อยฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงค่ะ
อืม
ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นกุ้งหวานนะคะเป็นโบตันเอบิตัวนี้ก็จะมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันถ้าคนชื่นชอบนี่จะอร่อยมากตัวนี้ค่ะ
ค่ะ อือฮึ อืม
นะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฮอนมากุโระก็จะเป็นช่วงของปลาทูน่าเหมือนกันก็จะเป็นอีกหนึ่งเกรดลงมานะคะ
ค่ะ อือฮึ
ปลาแซลมอนจะมาจาก Norwegian นะคะของเราก็สั่งโดยตรงมาเลยหรือว่าจะเป็น
อืม ค่ะ
scallop ก็มาจากฮอกไกโดเลยบ้านเชฟโดยตรง
อืม อือฮึ
แล้วก็เป็นปลาหางเหลืองเราเรียกว่าฮามาจิ yellowtail นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมี sea bass นะคะ
อะฮะ
ค่ะก็มาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
อืม
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ปลากระพงขาวก็มาจากญี่ปุ่นก็คือจานนี้รวมๆแล้วมาจากญี่ปุ่นหรือกระทั่งใบไผ่ก็มาจากญี่ปุ่น
อืม ฮ่า
ใช่
ใบไผ่ก็มาจากญี่ปุ่น
ใช่ค่ะใช่
แล้วถัดมาเนี่ยก็เป็นซูชิใช่ไหมคะ
ซูชิมัตสึเหมือนกันนะคะก็จะเป็นปลานอกทั้งหมดเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
ก็คือจะมีเป็น ข้าวห่อสาหร่ายตัวนี้เราก็ใช้เป็นปลาโอโทโร่เหมือนกันนะคะส่วนท้องของปลานะคะ
อือฮึ อืม
ส่วนปลาก็จะไม่ได้แตกต่างกับตัวนี้เพราะว่าจากเป็นปลาดิบอย่างเดียวก็คือมาเป็นข้าวหน้าปลาดิบ
อืม
ค่ะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะคะ
สมมุติว่าจะรับประทานเอาอิ่มเนี่ยก็สั่งเป็นซูชิไป
ใช่
อะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ก็จะเป็น
แล้วมี
signature ของเรานะคะอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเอบิเทมปุระมากิตัวนี้เราจะแนะนำแขกนะคะเพราะว่าอร่อยจริงๆ
ค่ะ อืม
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบพวกมากินะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาแขกมาส่วนมากลูกค้าคนไทยเนี่ยจะชอบหรือว่าจะเป็นลูกค้าชาวต่างประเทศเราจะบอกว่าตัวนี้นะเป็น signature ของเราอะไรที่เป็นจานเด่นของเราเราก็จะแนะนำทันทีเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็มีเมนู
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอนะคะก็คือเป็นปลาหิมะนะคะหมักมิโซะนะคะตัวนี้เราจะใช้เวลาหมักประมาณ2วันนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งไม่มีเราคิดแน่นอนว่าไม่มีที่ไหนในโรงแรมอื่นเหมือนเรานะคะหรือว่าร้านอื่นนะคะอันนี้จะเป็นสูตรเฉพาะของเชฟเลย
อือฮึ อืมแล้วเชฟเคยบอกไหมคะว่าทำไมต้องหมัก2วัน
นะคะที่ทำ เพื่อให้มันเข้าเนื้อค่ะเพราะว่ามิโซะเนี่ยถ้าเราหมักมากเกินไปก็เค็มหมักน้อยเกินไปก็ไม่ได้รสชาติ
อือฮึ
นะคะ 2วันนี้เป็นอะไรที่กำลังกลมกล่อมพอดีไม่เค็มแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปรสชาติก็พอดีพอดีค่ะ
อืมซึ่งก็เป็น signature ของเชฟเขาด้วยอะฮะแล้วมีเทปปัน็ยากิ
ของเราใช่ ใช่ค่ะ แล้วก ผู้ที่ชื่นชอบเนื้อก็จะแนะนำเป็นโกเบบีฟนะคะโกเบบีฟเนี่ยสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะแต่นิดนึงว่ามันค่อนข้างที่จะมันฉะนั้นแล้วคนที่จะไม่ชอบความมันเนี่ยเราต้องอธิบายเขาก่อนแต่โกเบบีฟเนี่ยวิธีการเลี้ยงนะคะค่อนข้างที่จะประหลาดใจนิดนึงนะคะถ้าคน
อือฮึ ค่ะ อืม
ได้ฟังเรื่องราวก็คือวัวเนี่ยเราต้องให้เขาดื่มเบียร์แล้วก็นวดเขาไปด้วยเพื่อที่เราจะเอาไอ้ตรงส่วนมันที่เขาเรียกว่า
อือฮึ
ส่วนเนื้อหินอ่อนนะคะตัวนี้จะทำให้เวลากินเข้าไปรู้สึกว่ามันละลายในปาก
อือฮึ พูดแล้วก็อดจะกลืนน้ำลายไม่ได้เลยนะคะ
อันนี้ต้องลองชิมนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงค่ะ
อืม ค่ะก็เรียกได้ว่าถ้าชิมจานนี้จะเมาไหมคะเพราะว่าเบียร์เยอะเลย
ก็น่าจะเมาอย่างอื่นนะคะ
<laughs> เมาอย่างอื่นนะคะไม่
<laughs> เมารสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ก็โกเบบีฟที่นี่ก็น่าจะลองนอกจากนั้นถ้ามาที่นี่แล้ว
ค่ะโกเบบีค่ะ
ช่วงเที่ยงเที่ยงเขาจะมีเซต
ค่ะ
lunch
เซต lunch ของเรานำเสนอด้วยความสวยงามนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกคือเราจะเสิร์ฟเป็น appetizer ตัวนี้ก่อนเนี่ยนะคะ
อือฮึ
เป็น Daily Appetizer ซึ่งแต่ละวันเนี่ยเชฟจะทำไม่เหมือนกันนะคะ
อือฮึ
แล้วแต่ว่าเชฟเขาจะ create เป็นยังไงนะคะรังสรรค์ยังไงนะคะ
อืม
แต่ละวันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เซตเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 14 เซต lunch นะคะ 14 เซต
อืม
lunch จะเริ่มที่ราคา 360 บาทบวกๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นปลาหิมะย่างซีอิ๊วย่างเกลือนะคะ หรือว่าคนที่ชื่นชอบพวกปลาดิบเราก็จะมีพวกซาชิมิรวมอะค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะรวมข้าวซุปผักดองข้าวซุปแล้วก็มีของหวาน
อืม
daily นะคะ เป็นของหวานประจำวันเหมือนกัน
อืมนะคะอย่างวันนี้เซตนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาอินทรีต้มเค็มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นผักสลัดนะคะ สลัดโลนะคะ เราเรียกนะคะ เป็นสไตล์ของเชฟ
อือฮึ
แล้วก็จะเป็น
ค่ะ
ยำผักโอฮิตาชิอะค่ะ ก็คือผักของทางญี่ปุ่น
อืม
โรยหน้าด้วยปลาแห้งนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรากผักรากไม้อะค่ะ ผัดรวมใช่ค่ะ
โกโบ
เป็นโกโบ และตัวนี้จะเป็นผักดองอะค่ะ ตัวนี้ก็คือก่อนที่แขกระหว่างที่แขกนั่งรออาหารจานเมนเราก็จะเสิร์ฟตัวนี้ก่อน
อืม อืม
ค่ะ แขกจะได้แบบมีความรู้สึกว่าเรียกน้ำย่อยไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้นั่งเสียเวลาค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีรวมเมนูหวานด้วย
รวมด้วยค่ะ เราก็จะมีผลไม้ มีไอศครีม แล้วจะมีขนมหวานที่เชฟเขาทำอะค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะมาชิมอาหารที่นี่ มี รองรับได้กี่คนคะ
รองรับทั้ง2ชั้นได้ทั้งหมด 73 seat นะคะ แต่แนะนำจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเราจะมีโต๊ะที่ popular ที่สุดก็คือติดริมหน้าต่างอยู่1โต๊ะซึ่งโต๊ะนั้นเนี่ยแขกต้องการที่จะนั่งมาก
<laughs>
เพราะว่ามันเป็นโต๊ะที่นั่งแล้วแบบสบายนะคะ แล้วก็สามารถดูวิวด้านนอกได้ค่ะ
อ
เวลาเรารับจองเราก็จะบอกว่าส่วนมากจะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ
ืม
สนใจไหมคะ
อะฮะ
ถ้าสนใจก็โอเคค่ะ
อืมถ้าไม่สนใจก็
ค่ะ ก็เชิญมาดูก่อนค่ะ
แล้วแต่คุณค่ะ <laughs>
ไม่ค่ะ เราก็จะบอกว่าเดินมาดูก่อนก็ได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าร้านเราเนี่ยจะแบ่งเป็น2ชั้น
อือฮึ
เผื่ออาจจะชอบชั้นบนหรือชั้นล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมแต่ว่าที่นี่ส่วนมากก็จะเต็มทุกวัน
ก็เต็มทุกวันค่ะ ช่วงนี้แขกเยอะ
อย่า walk in เข้ามานะเดี๋ยวไม่มีที่นั่งอะไรอย่างงี้
ค่ะแนะนำโทรมาจองดีกว่าค่ะจริงๆ
<chuckles> ทั้งมื้อกลางวันแล้วก็มื้อค่ำ
มื้อค่ำใช่ค่ะ
อือฮึแล้วช่วงนี้เนี่ยมีอะไรที่เป็นโปรโมชันพิเศษไหมคะ
ก็จะมี World Mastercard นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรนะคะใบนี้นะคะ
อืม
จะได้รับส่วนลดค่าอาหาร 15% นะคะ
อื
ค่ะเฉพาะมื้อค่ำถึงสิ้นปีนี้นะคะ
โอ้ยาวนานถึงสิ้นปีเลย
31 ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยากจะมาทานอาหารมื้อกลางวันแบบประหยัดประหยัดราคาไม่แพงมาก
แนะนำค่ะเชิญค่ะ
ก็เชิญได้ อ่า
ค่ะ
มีเซตลันให้เลือก7วันไม่ซ้ำเลย
ใช่ค่ะ ไม่ซ้ำค่ะ
อือฮึ
14เซตเนี่ยเลือกให้ทานได้เลย
อืมถ้าสมมุติว่าจะมาจองห้องอาหารที่นี่เนี่ยเบอร์โทรอะไรคะ
เบอร์โรงแรมได้เลยค่ะ 026791200 นะคะต่อ 1150 นะคะเราเปิด 11:30 ถึงบ่าย 2:30 นะคะมื้อกลางวันนะคะมื้อค่ำ 6 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
อืม
ถ้าไม่โทรมาแล้วไม่เจอเราก็สามารถติดต่อที่ Guest Service ได้นะคะจองได้เลยนะคะ
อื มค่ะถ้าอยากจะมารับประทานอาหารอร่อยๆที่นี่ก็เชิญกันได้เลยนะคะ
เชิญได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมูหวานขอบคุณคุณฟ้ามากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
และช่วงต่อไปนะคะอย่าลืมไปติดตามชมช่วงหมูหวานชวนคุยแล้วก็หมูหวานชวนคุกค่ะ สำหรับผู้ดื่มโออิชินะคะอย่าลืมลุ้นรางวัลนะคะโดยกดเครื่องหมายดอกจัน494ตามด้วยรหัสใต้ฝาแล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะคะลุ้นรับรางวัลทุกวันเลยค่ะ และขณะนี้นะคะหมูหวานก็อยู่กับแขกรับเชิญนะคะคุณอรรถรุตคงลาคีสวัสดีอ้าวราศีพูดผิดขอโทษค่ะ
สีครับ <laughs> ครับผม ครับสวัสดีครับพี่แอล
หน้าของน้องมีราคีเอ้ยราศีเนี่ยจับมากๆเลยนะคะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยภาพยนตร์เนี่ยโอ้โหโด่งดังมากๆเลย
ราศี ครับผม ครับ
8,000 ล้านแล้วใช่ไหม
โอ้โหไม่ถึงครับ
เอาเหรอ
แค่500 ล้านครับตอนนี้ก็น่าจะ
อ๋อ
ถึงจุดนี้ครับ
แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับดีใจที่คนไทยครับกลับมาดูหนังไทยทำให้แบบเป็นกระแสที่เหมือนกับว่าพี่มาก fever คนกลับมานั่งดูหนังไทยโรงหนังที่ว่าต่างจังหวัดที่ว่ามันจะปิดอยู่แล้วครับกลายเป็นว่าเขากลับมาบูมกลับมาคนคึกคักในโรงหนังอีกครั้งหืนึ่งครับ
อือฮึ อ มแล้วครั้งนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะที่เราได้มาเล่นหนังเรื่องนี้แรกเริ่มเลยที่ได้มีการถ่ายทำเนี่ยเราคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
อันนี้ แรกเริ่มตอนแรกคือเราอ่านบทเรารู้สึกแค่ชอบครับอ่านบทแล้วอุ้ย ทำให้ผมแบบอ่านบทเสร็จปุ๊บผมร้องไห้เพราะว่า
อืม
ในบทมันตอนแรกเรื่องโจ๊กเรื่องอะไรสุดท้ายมันก็เฉยๆพออุ้ยมีร้องไห้เรายังรู้สึกว่าเออเจ๋งว่าทำให้เรารู้สึกอินกับตัวบทได้แต่ตอนที่มีอยู่บทหนึ่งที่ผมอ่านช็อตตอนที่ตกบันไดพออ่านตกบันไดปุ๊บผมไปเล่าให้เพื่อนฟังในกลุ่มเพื่อนทุกคนขำหมดเลยผมก็เอาละอันนี้แหละ
อืม อืม อืม
มันต้องได้ฮาได้ฮาปุ๊บผมก็คิดว่าชั่วโมงนั้นคิดว่า
อืม
มันต้องออกมาค่อนข้างดีครับ
อืม
แล้วเวลาไปถ่ายทำจริงแบบเฮ้ยคนในกองถ่ายฮาหมดเลยยังรู้สึกมั่นใจในฉากนี้มาก ครับ
อืมนะคะในตัวของชิน
ครับ
นะคะเอ้ยเอ้ยเชน
เชนครับเชนรับบทเป็นชินครับ
<laughs> โอเคนะคะตัวจริงแล้วขี้กลัวปะ
จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ขี้กลัวเลยครับผีผมไม่เคยกลัวเลย
อืม
แต่ไม่เคยลบหลู่นะครับก็คือเวลามันมีเสียงอะไรแบบว่าเสียงแบบเสียง
อืมอืม
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วเราบางคนเวลากลัวจะนอน
เสียงกุ๊กกิ๊กไม่ใช่ผีแล้วมั้ง
เสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตามแบบว่า
<laughs>
ข้างห้องอะไรอย่างงี้ครับ
อ่า
เราก็จะไปแอบฟังเฮ้ยไม่ใช่
เออ
เราก็จะไปเปิดดูครับว่ามันเป็นเสียงแมวหรือเสียงผีหรือเสียงอะไรอย่างนี้ครับ
อืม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 
เราก็จะแบบ เป็นคนที่กล้าครับถามว่าเป็นคืน
อ ม
ขี้กลัวไหมบางเราก็กลัวเป็นบางเรื่องแต่เรื่องผีเราไม่กลัวครับ
แสดงว่าไม่เคยเจอสิถึงได้ไม่กลัว
เคยเจอครับเคยเจอแต่แบบมันไม่ได้แบบเจอมาเป็นแบบตัวครับเหมือนแบบ feel ประมาณว่า
อืม มาเป็นตอนเลยเหรอ
มาเป็นตอนนั้นปลาร้าป่ะครับ <laughs> แม่ครับผมก็คือเหมือน feel ประมาณว่าแบบ ผมเคยขึ้นลิฟต์แล้วกดลิฟต์ไปชั้น5มันไปเปิดชั้น4
อืม ค่ะ
พอครั้งที่2ก็สังเกตว่าเอ้ยลิฟต์เสียหรือเปล่าพอไปกดชั้น5อีกทีนึงคราวนี้ไปเปิดชั้น6
อืม
ครับเนี่ยก็คือเหมือน feel เจอผีลิฟต์สมัยตอนเด็ก
อืมแล้วก็เห็นบอกว่ามีฉายาอะไรนะ
ๆชินตะตุ่มหมาครับ
จินตะตุ่มหมา
ชินตะตุ่มหมามันมาจากหัวจุกที่ ฟอยเขาคือเห็นผมตัดผมครั้งแรกปุ๊บ ผมพี่เหมือนตะตุ่มหมาตอนแรกผมก็ตะตุ่มหมาเป็นไงถามไอ้เพื่อนผมก็เหมือนตะตุ่มคนไงที่แบบตะตุ่มนั้นด้านๆอ่ะโอ้โห
อือฮึ อืม
แล้วก็ไปแซวแซวไปแซวมาเข้าหูพี่โต้ง
เออ
โต้งบอก เผื่อลองเล่นมุกนี้ดูผมก็
อืมอืม
เผื่อผมก็ลองเล่นมุกไว้ผมทรงอะไรอย่างกับตะตุ่มหมาผมก็มองไอ้เผือก
<laughs>
แล้วผมล่ะ คือมันว่าผมไม่ได้ดูผมตัวเองเลยแบบเป็นชแวก
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าอ่า
ตูดตุ๊ดควายเนี่ยครับ
เออเอออะไรประมาณนี้
ครับผม
นะมุกต่างๆก็อาจจะมาจากพวกเรานี่แหละใช่ไหม
มุกต่างคือพื้นฐานมันมาจากบทด้วยครับแล้วก็เราก็แต่งเสริมเติมแต่ง
อือฮึ
คือพูดเล่นเองพูดจริงบ้างสุดท้ายคือพี่โต้งก็จะแบบปล่อยอิสระหนึ่ง take
อ่าฮะ
สุดท้ายคือจะเล่นให้เล่นอะไรอยากเล่นอะไรเล่นไปเลย
อืม
ตามที่เป็น character ของตัวละครตัวนั้น
อืม
ก็จะใส่กันยับเลยครับตอนนั้นก็จะตัดมาใช้บ้างไม่ตัดมาใช้บ้างแต่ส่วนมาก 80% จะตัดมาใช้ครับ มันสดนะครับมันสดผมว่ามันโอเค
<laughs> อันที่ตัดไม่ได้ตัดมาใช้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ
น่าจะ โอเคอยู่เลยครับ
<laughs> อ่าอ่าแล้วปกติเราเป็นคนที่มุกเยอะอารมณ์ดีอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนไม่ค่อยเล่นมุกเท่าไหร่ครับจริงๆแล้วแต่ผมเป็นคนมีอารมณ์ขัน
อืม
ก็คือต่อมุกรับมุกคือถามว่าตอนเด็กๆได้ดูพวก ตลกคาเฟ่บ่อยครับ
อืม
พวกไอจีเส้นคอนเสิร์ตนี่เป็นอะไรที่แบบพื้นฐานบ้านผมเลยผมนั่งดูแบบมุก
อืม <laughs> อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเชนเรียนมาด้านไหนนะ
ผมเรียนบริหารธุรกิจคอมพิวเตอร์ครับ
อืม
ครับ
ได้ใช้วิชาที่เราเรียนมาบ้างหรือเปล่า
ได้ใช้ครับเกี่ยวกับพวกบริหารตอนนี้ก็คือผมเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็บริหารคอมพิวเตอร์ก็คือเกี่ยวกับพวกโปรแกรม
อืม
ตอนนี้ก็นั่งเล่น Facebook
อืม
นั่งเล่น Instagram
อืมไม่ต้องเรียนมาก็ได้มั้งคะ
เนี่ยครับ ครับผมมันจะมีพวกบัญชีครับบัญชีที่เราต้องนั่งเรียนเนี่ยก็คือทุกวันนี้ก็มีได้ทำบัญชีบ้าง
ค่ะแล้วเข้ามาสู่ GTH นี่ยังไง
ตั้งแต่ตอนสี่แพร่งครับสี่แพร่งนี่คือเริ่มตอนนั้นทำเป็นครีเอทีฟอยู่รายการซูเปอร์จิ๋วครับ
อืม
ก็คือได้มีโอกาสไปร่วมงานกับพี่โต้งคือพี่โต้งเขาเห็นผมจากงานโฆษณาชิ้นหนึ่งชื่อ ดีเจอ้นเป็นงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไวซ่า
อืม อ่าฮะ
นะครับตัวนี้ก็คือมันไปเป็นหนังเมืองคานนะครับ
อืม
แล้วคือเขาก็ได้รู้จักเมื่อ10 ปีแล้วตอนนั้นพี่โต้งยังเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอยู่เลยครับ
อืม
เขาก็เลยให้ผมไปลอง cast บทไอตัวชินดูครับ
อืม อืม
พอมา match กับแก๊งแล้วก็มันก็แบบโอ้ยโอเคเลยครับมันเคมีมันใกล้กัน
อืม
ก็เลยออกมาเป็น4แพร่งแล้วก็มาเล่น5แพร่งตอน5แพร่งเนี่ยมาทำยาแล้ว
อืม
ครับผม
ผีมาตลอดเลยนะคะ
ผีมาตลอดเลยครับก็มีที่นี่มีเรื่องความจำสั้นครับอันนี้ไม่ผีครับเป็น
อืม
ใกล้ตัวหน่อยครับอันนี้เป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์
อืม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ถือว่าทำให้คนรู้จักเรามากที่สุด
สุดๆเลยครับ
อืม
ก็ไปไหนมาไหนจากคนที่รู้จักกันก็เรียกว่าเชนแต่คนที่ไม่รู้จักก็ไอ้ชินไอ้ชินแบบกลายเป็น
อืม
เพื่อนกันสนิทสนมกันไปเลยครับก็คือวันก่อนไปกินข้าวมา
อืม
ไม่ได้นั่งกินข้าวแล้วครับมีคนมาขอถ่ายรูปตลอดคือ
อืม
เราก็แปลกจากคนที่รู้จักเราเป็นจริงๆแค่กลุ่มวัยรุ่นนักศึกษากลายเป็นตอนนี้คือเด็ก
อืม
พี่ชินพี่ชินจำได้แล้วก็ป้าที่แบบ
อืม
เป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวมันไก่ก็แบบจำเราได้แล้วมาขอถ่ายรูปแบบ
อืม
กลุ่มคนที่มาดูหนังกลุ่มเนี้ยแปลกกว่าเดิมนะครับตอนนี้
อืม
คือกว้างมากเลยครับ
อืมเป็นยังไงบ้างคะรู้สึก
รู้สึกแปลกครับ
feel มาไหม feel
feel มาตอนนี้รู้สึก
<laughs>
เหมือนต้องขอบคุณอย่างเดียวเลยครับขอบคุณที่เขาไปดูแล้วทำให้เรามาถึงวันนี้แล้วก็ทำให้แบบ
อ่าฮะ
เขาเรียกกระตุ้นคนดูหนังไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่งดีใจมากครับ
อืม อืมอืมเรียกได้ว่าเล่นมาตั้งสามแพร่งสี่แพร่งห้าแพร่งหกแพร่งเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่มีใครรู้จักเท่ากับเรื่องนี้
มันใช่ครับใช่ครับตอนนี้เหมือนกับว่ามัน5 ล้าน500 ล้านใช่ครับเท่ากับคนรู้จักเรา500เท่ากับ5 ล้านคน
อืม 500 ล้านคน
ไม่ใช่ครับ5ตอนนี้คือหนังนั้นได้ยอดประมาณ500 ล้านนะครับ
อือฮึ
เท่ากับคนรู้จักเราประมาณ5 ล้านคน
อืมไม่นับแผ่นผีอะไรอย่างนี้นะ
ไม่นับครับอันนั้นก็คือ
<laughs>
อีกตลาดหนึ่งครับเฮฮากันไปครับ
อีกตลาดหนึ่งนะคะก็คือไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ไม่ค่อยสนับสนุนนะอย่างนี้ไม่ดี
ใช่ครับ ครับ <laughs> ไม่ สนับสนุนกับเรื่องเลยให้เขาไปดูก็ได้ครับแต่คือถามว่าเขาจะได้ยินมุกที่เราเล่นอ่ะ
<chuckles>
ไม่ได้ยินแน่ๆเนื่องจากว่า
อืม
คนที่เขาซูมผมว่าคนที่เขานั่งดูมันต้องหัวเราะทับมุก
เออใช่เราก็จะไม่ได้ยิน
เขาจะแบบเฮ้ยขำอะไรขำอะไรผมว่าไปนั่งดูในโรง
เออ น่ารำคาญเนาะอย่างนั้นน่ะ
ใช่ไปนั่งดูในโรงแล้วแบบขำกับคนหมู่มากดีกว่า
เออแล้วทีนี้สรุปแล้วเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยงานของเชนเนี่ยมีอะไรบ้างอะ
งานผมก็คือทำงานหลักก็คือดูแลผลิตภัณฑ์ ของบริษัทเบอริงเกอร์ครับก็คือดูทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะมีทีมขายผม8คน
อืม
ผมจะเป็นคอยดูแลพวก key account ร้านใหญ่ๆอะไรเงี้ยกับ
อืม
พวกเซลล์ครับงานเสริมมาก็คือจะเป็นเนี่ยครับเล่นหนังของ GTH เนี่ยครับ
อือฮึ
ก็งานต่อไปก็น่าจะมี MV ที่รอจะถ่ายอยู่
อืมเป็นพระเอก
นะครับ
MV
น่าจะยังครับน่าจะเป็น ชาวบ้านหนึ่งแล้วครับขึ้นมาจากชาวบ้านสามแต่ก่อนเป็นชาวบ้านสามนี้ขยับมาเป็นชาวบ้านหนึ่งแล้วครับ
อื ม อ่าฮะแล้วก็สองแล้วก็ค่อยเป็นพระเอกต่อไป
โหสาธุครับขอเป็นตัวตลกฮาๆก็ได้ครับ
<laughs> เพราะว่าบุคลิกตลกน่าจะขายออกกว่าใช่ไหมแต่จริงๆหน้าตาดีนะเนี่ย
ใช่ครับน่า โอ้ครับโหขอบคุณมากเลยครับ
น่าจะไปต่อยมวยเอ้ยไม่ใช่เราเล่นเราเล่นหน้าตาดีจริงๆ
อันนี้ หน้าตาดีต่อยมวยต้องเป็นหน่วยก้านดีไปต่อยมวยครับ
<laughs> เออถ้าอย่างนั้นนะคะเห็นหน้าตาอย่างนี้นะคะยังมีฝีมือในด้านการ
<laughs> ครับ ครับผม ทำอาหารนี่
ทำอาหารด้วย
ใช่ครับแล้วก็ ทำได้หลายอย่างครับตอนเด็กๆเริ่มแรกเลยครับอย่างแรกที่ทำก็คือไข่ดาว
อืมเหมือนกันเลยค่ะ
ครับ งานชิ้นแรกเลยครับต่อมาผัดกะเพรา
ค่ะไข่ต้มอ๋อ <laughs> ผัดกะเพราเหรอ
โอ้ผม advance เลยครับผัดกะเพราครับผัดกะเพราทำได้ทุกผัดกะเพราเลยครับ
เออเออเออ อ่า
แต่ตอนนี้ก็คือเนื่องมาจากว่าช่วงก่อนถ่ายหนังนี่ผมอ้วนมาก
อืม
ผมก็เลยหาเมนูที่เป็นพวกสลัดออร์แกนิกคือเดี๋ยวนี้มันง่ายครับผักสลัดมันจะ
อืม
mix มาเป็นถุงใช่ไหมครับเราก็จะ
อ่าไม่ต้องไปเที่ยวเด็ดทีละต้น
ไม่ต้องไปเด็ดใช่ครับไม่ต้องไปปลูกเองนี่คือมาปุ๊บมันจะง่ายครับคราวนี้เราก็หาน้ำสลัดอร่อยๆหา
อืม อ่า ค่ะ
ส่วนผสมที่ mix กันนู่นนี่นั่นทำให้เราไม่อ้วนนะครับก่อนถ่ายหนังผมลดน้ำหนักได้ประมาณเกือบ5
อืม
โลครับ
อืม
เนื่องมาจากว่าวันแรกที่มา fitting พี่ต้องบอกโหบวมมาก
อ่าฮะ
ผมก็ทำไงดีนะออกกำลังกายแล้วก็ออกว่ายน้ำแล้วก็ว่าย
อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีกินลดแป้งครับ
อืมอืม
ดึกๆผมไม่ปะแป้งเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ใช้ยัดเข้าปากอย่างเดียวเลย ไม่ปะค่ะ
<laughs> ไม่ปะโอเคโอเคครับตายเลยครับ
<laughs> ตายเลยคราวนี้ไปไม่ถูกนะ
ผมไม่กินแป้งเลยครับผมไม่กินแป้งครับผม
<laughs>
ก็กินพวกสลัดกินอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> ครับผม
อะไรกันเนี่ยนะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะคะเดี๋ยวเราว่าเราไปชวนกันเข้าครัวดีกว่าไปดูว่าเชนจะมีฝีมือในการปะแป้งเอ้ยไม่ใช่ในการทำสลัด
ครับ ครับผม สลัดครับลดแป้งครับ
นะ เผื่อว่าพี่หมูหวานเนี่ยจะได้ผอมลงไปด้วยนะคะ
โอ้ยดีครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำในช่วงหมูหวานชวนคุกได้เลยค่ะไม่ใช่ติดคุกนะคะคือ
สนับสนุน
COOK คุกค่ะไปกันค่ะ
ครับ ครับผมวันนี้เราก็มาทำพระโขนงสลัดครับโดย เมนูนี้ทำให้ผมแบบหุ่นเพรียวและผอมได้ขนาดนี้นะครับก็สิ่งแรกที่เรานำเสนอก็คือพวกชุดผักครับก็ red oak green oak แล้วก็ผัก cos เนี่ยครับแล้วก็เรามาผสมด้วย ปูอัด mix เข้าไปนะครับเราเพิ่มความมันด้วยอะโวคาโดครับอะโวคาโดเนี่ยทำให้แบบว่ารสชาติมันๆคล้ายๆกับกะทินะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็มา mix กันง่ายๆเลยครับก็เอาผักเข้ามานะครับ เทใส่ ชามเนี่ยครับ เสร็จแล้วครับอะโวคาโดนี่ครับก็คือ พระโขนงสลัดครับผม น่ารับประทานไหมล่ะครับ เมนูง่ายๆครับลองทำดูครับทำให้คุณ อาจจะผอมได้ครับหุ่นเพรียวแล้วก็เมนูนี้นะครับผมจะเอาไปให้พี่หมูหวานลองชิมนะครับพี่หมูหวานเขาจะได้ผอมอย่างผมบ้างนะครับ
โอ้โห นี่หรือสลัดพระโขนง
ครับผม นี่นะครับพระโขนงสลัดครับผม
แต่ว่าสลัดทำง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ง่ายครับแป๊บเดียวใช้เวลาไม่เกิน5นาทีครับเราหิวมาฉีกผักใส่ปุ๊บหั่นอะโวคาโดหั่นปูอัดแล้วก็
อืม
mix รวมกันเนี่ยครับ
อ
ง่ายมากเลยคืรับ
ม นะมันเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะหน้านี้หน้ามะม่วงพอดีเอ้ยอะโวคาโด
ไม่ใช่ครับอะโวคาโดครับโอ้
<laughs> มันเหมือนมะม่วงมากเลยนะคะพี่น้อง
แต่เหมือนนะครับใช่ครับเหมือนกำลังมันเลยครับตอนนี้
กำลังมันเลยนะคะพี่หมูหวานว่าน่าจะได้อีกสูตรหนึ่งที่จะไปทำให้ร่างกายเนี่ยดูดีค่ะนอกจากฝีมือในการทำอันนี้เนี่ยเรายังทำอะไรเป็นอีกบ้างคะ
<laughs> ครับผม ก็เกี่ยวกับอาหารก็ถ้าทำก็อาหารไทยก็คือพวกกะเพราครับ
อือฮึ
กะเพราข้าวผัด
กะเพรานี่ชอบกะเพราอะไร
กะเพราเบคอนครับ
อืม
คือเราจะผมจะใส่น้ำมันน้อยที่สุดเท่าที่น้อยได้ครับเนื่องจากว่าเวลาเราคั่วเบคอนน้ำมันมันจะออกมาเอง
อืม อืม
นะครับแล้วก็ใส่พริกใส่อะไรตำเข้าไปมันก็จะแบบผมเป็นคนชอบกินเผ็ดผมก็ใส่พริกเยอะเท่าที่สุดเท่าที่เยอะได้
อ่าฮะ อืมอืม
กินเข้าไปเบคอนมันจะมันๆพริกมันจะเผ็ดกระเทียมมันจะหอม
อื
โปะข้าวร้อนๆนะโหครับจบแล้วชีวิตวันนั้น
ม แล้วในช่วงของลดน้ำหนักนี่มันจะใช้ได้เหรอ
อ๋อวันนั้นผมงดเลยครับอะไรที่มันๆที่เป็นแป้งอะไรเงี้ยครับรสจริงๆก็มีกินทางเนี้ยครับพวกสลัดพวกน้ำพริกอะไรเงี้ยครับง่ายๆ
อ๋อสาเหตุของน้ำหนักที่ผ่านมาก็คือกะเพราเบคอนนี่แหละ
ใช่ครับหลักๆเลยอะไรมันๆปิ้งย่างนะครับหนักๆเนี่ยโหชอบมากเช่นเนื้อติดมันถ้าไม่ติดมันนี่ไม่กินเลยครับ
อืมถ้าไม่ติดมันก็ติดแกแหละ
อืม <laughs> จะถูก
อ้าวไม่ใช่นะ ยังจะเล่นต่ออีกนะพี่น้องนะ
ครับผม
เอางี้ดีกว่านะคะพี่หมูหวานว่าผักเนี่ยมันตั้งมานานแล้วเดี๋ยวมันจะสลดนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะ
ครับ ชิมเลยดีกว่าครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนสิพี่ต้องขอขอบคุณน้องก่อนอย่างเป็นทางการนะคะที่อุตส่าห์ลงไม้และลงมือมาขนาดนี้นะคะแล้วก็มีอะไรอยากจะฝากบ้างไหม
ครับ อ๋อครับ โอ้ฮะ ใช่ครับ ก็เอาฝากหนังดีกว่าครับภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงครับตอนนี้ก็ ทุกโรงภาพยนตร์มีฉายแล้วครับอยากให้ทุกคนไปดูครับถ้าไม่ได้ไปดูนะครับจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ใครๆก็ดูกันครับตอนนี้ปิดเทอมนักเรียนไปดูกันเปิดเทอมมาเขาจะคุยแต่เรื่องพี่มากเนี่ยแหละครับ
อืม อืม
ถ้าประมาณว่าไม่ได้ไปดูก็จะหัวเราะ
เออนะคะ
คุยกันไม่รู้เรื่องจริงครับ
นะครูใหญ่ครูน้อยนะคะภารโรงก็ต้องไปดูกัน
ครับผม ใช่ครับโอ้ยเอานักเรียนกันได้ครับ
เอาล่ะก่อนที่มันจะเลยเถิดไปกว่านี้นะคะพี่หมูหวานต้องขอบคุณน้องเชนมากๆขอบคุณคร
ครับผม ครับ ได้ครับขอบั
บ
คุณครับ